ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พยายามหล่อหลอมให้เรา บริกรรมไว้อย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆก็มีจิตเป็นผู้รู้ เป็นที่มาของชามความรู้ในวันนี้ว่า เป็นผู้รู้ดูจิต คิดอะไรอยู่ เป็นคนดูเช่นนี้ดีเหลือหลาย แต่อย่าเป็นคนทำกรรมใดๆและนี่ไงมีปัญญารักษาตน หมายถึงว่าเราได้มีโอกาสดูแลตัวเราเองจิตของตัวเราเอง รู้ว่าคิดอะไรอยู่ แค่นี้พอแล้ว เมื่อคิดได้เช่นนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะทำกรรมเพื่อเกิดความทุกข์ต่อไปในภายภาคหน้า ขอท่านผู้มีบุญทั้งหลายเป็นผู้รู้ดูจิตอย่างสม่ำเสมอ ท่านก็จะมีแต่ความผาสุกใจเป็นนิจขออนุโมทนา
ฝากกดติดตามและ Subscribe ช่องชามความรู้กันด้วยนะครับ